สวัสดีครับอยู่กับผมมิ้มล้อเหล็ก Channel นะครับ สวัสดีเพื่อนๆสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ นี่ครับอยู่กับช่างชิด นี่ครับช่างรูปหล่อประจำทีมงานช่างบ๊อบ โอ้แซมวิ่ง
ครับผม
เป็นไรครับนี่
สวัสดีครับ
โอ้ นี่ครับ มาดูผลงานของแซมวิ่งครับ ปฏิโทปฏิทัง โอ้ นี่ครับไม่ธรรมดาครับ มุนเหมือนเลย ทั้งดอกจอกทั้งบายสีครับ
มันขี่มาไก่นั่นแหละ
บอ
เลยแมน
โอ
ขี่มาแตะปุ่น
้ อ๋อมัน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 แตกแล้วขี่มาแล้วมันไปอันนั้นบอ
ครับ
โอ้นี่ครับงานเข้าเลยครับปาตุง นี่ครับซ่อมไม่ได้เลยยกลูกใหม่เลยครับ เพราะว่าซ่อมไปก็หมดเยอะ ยกลูกเฟืองท้ายลูกใหม่เลย ไปครับป๋า ไอ้กี่พันครับนี่
เก้า
เก้าพันครับโอ้ นี่ครับลูกใหม่เลยช่างชิดกำลังทำการแก้ไขก่อน
ไม่มือสองไม่ใช่ลูกใหม่
ฮะ
มือสอง
อ๋อมือสองครับ
ตั้งกันพี่น้อง
นี่ครับ ซื้อมาแล้วก็ยกใส่เลยนะครับนี่ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องรื้อ โอ้สุดยอดเลยปาตุง นี่ครับซ่อมถึง แซม
ครับผม
กาวากาไปนี่สิแล้วบอนั่นบอ
แล้วครับแล้ว
อ๋อเออ
แล้วอยู่ มีตั้งตั้งกันนะพี่น้อง
นี่ครับ ซื้อมาจากนางรองครับนี่ ราคา เก้าพัน บาทมาทั้งลูกเลยครับมาทั้งดุ้นเลย มาถึงก็ยกใส่เลยครับ มาปรับแต่งนิดหน่อย ให้ช่างชิดดูแลว่ามันเป็นยังไงต้องแต่งยังไงนะครับ ตัวนี้ยี่สิบฟันครับ เฟืองเดิมบ่
เครื่องดื่ม
แปด
สเปซสามแปด
แปดสามแปดครับ
อันนี้สามสิบแปดด้วยหมูแปด
อ๋อ
ฟัน
บายสีสามสิบแปด เดยหมูแปดฟันครับ ส่วนฮีโน่ของผมนี่เห็นช่างบ๊อบบอกว่าสิบเอ็ด สิบเอ็ดสี่ศูนย์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เฟืองรอบเร็วมากเลย เป็นไงครับช่าง ยิ้มครับถามมาเป็นไงยิ้มครับ สงสัยต้องกลับไปซื้อใหม่ครับปาตุ้ง <laughs> ช่างชิดบอกว่าตัวนี้ทำไมมัน แคละเคลาะ เราก็มาเอาคุณปู่กลับบ้านครับ เพราะว่ามาอยู่บ้านช่างบ๊อบตั้งสองวันละสามวันละ โอ้อันตรายมากครับนี่บ่อดินทรายนะครับ ปกตินี่ ถ้าเราไม่ได้วิ่งมาไปถอดอยู่นู่นมันจะไม่เป็นขนาดนี้ใช่ไหมแซม
แมน
แมนบอ
พอตอนที่นายถอยไปที่เที่ยว รถแล่นได้ประมาณสี่เที่ยวถอยไปที่ปุ๊บแล้วมันดังอยู่หม่องที่ก่อน
บอ เออ
ถอยไปปุ๊บดังกึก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 แล้วก็หาย
อ๋อ มันมีอาการ
หายหายแล้วไปพุ่นเราก็ลงไปเอาอยู่บ่อดิน
อืม
ปุ๊บขึ้นมาโค้งกึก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 ถอยเลยเทดินอยู่นั่น
อ๋อ นี่ครับเป็นอาการเนี่ยตัวนี้หลุดมาเลยครับนี่
แล้วก็ แล้วก็ขี่มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆดัง มาตะพุ่นเลย
ปกปกปกเลยวะ
กุ๊ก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 
โอ้อันนี้มันไปไปขัดแล้ว อันนี้เป็นเดือยหมูเนาะหลุดเนาะ
ครับเรียนหมูคุณ
เออ โอ้ นี่ครับเดือยหมู แตกหมดเลยครับ โอ้อันตรายครับนี่ บ่อดินทรายนี่ต้องระวังนะครับ ต้องใจเย็นนะครับ
ตั้งเสร็จแล้ว
นี่ระบบกลไกครับ นี่บินหมดเลยนะครับนี่บินหมดเลย
ร้อยครับก็จะประกอบนะ
โอ้ไม่มีชิ้นดีเลยครับ สุดยอดเลยครับ
ขอให้ผมนะครับสนุก สวัสดีครับ
นี่ช่างชิดก็ ขัน เตรียมยกใส่ครับ สรุปแล้วก็น่าจะหมดเป็นหมื่นนะครับนี่ อันตรายมาก อันตรายอันตราย เอา แน่นครับ ต้องคลายหน่อยป่ะ ที่นี่ก็ย่านเลยป่ะที่นี่
โอ้ยันเตะพ่อผ่านแล้ว
บ่
เออ
อันนี้คักก็เผาคางอยู่ด้วยนี่
นี่
อันนี้ใหญ่เดียวที่น้องขนาด
คืออยู่
คืออยู่
แล้ว
แจ๋ว แจ๋วแซมแจ๋ว สันมานบดา บดาเฟืองเกาเลยตรง เมียนะเฟืองเกา บดาแปดยาแซมนี่เป็นสโลนะเนาะ วันละสิบนู่นแต่เนาะ ถ้าใส่แปดสามแปดเนี่ยสโลแน่เลยคันนั้นอ่ะ ไอฮิโน่นั่นน่ะ ขนาดเฟืองสิบเฟืองสิบเอ็ดยังดูอ่ะยังขึ้นโบสบายเลย
เนาะ
อืม
แห้งเนาะรถ
แห้งครับแห้ง
แห้งดี
แห้งแห้งบ่ซ้ำมันขั้นเขียวดอก
บ่แม่นหรอก
คันเขียวนี่แห้งกลัวเลย
<laughs> นี่คันเขียวแห้งจนบิดเบิดเลย บิดเฟืองจน นี่ครับ ใช้ ใช้ประสบการณ์ล้วนๆนะครับนี่ อู้น็อตไปเจอเลย
จับใบซีเนาะ
อ๋อปกติไปดอกบ้านเลย ดอกพลาดบายซีนี่บ้าน
บาน
อืม แซมตัวนี้ขายต่อบ่นี่
ขายครับขาย
ขายเศษเล็กบ่
ขายหมื่นสองครับมีแพ้มากเลย
<laughs> แซมวิ่งจะขายหมื่นสองครับ ปัดโธ นี่ไปมีลูก
บ่ได้ยังเลยบ่หมื่นสองบ่ได้ยังเลย
ไปนี่มีลูกเดียวเลยบ่
ฮะ
มีลูกเดียวบ่
แมนมีลูกเดียว เหมือนหรอเขาบอกว่า
โอ้
เอามาแต่ญี่ปุ่น
นี่นะ
อืม เพราะมัน
ลงเรือมาเลยบ่
เขา แมนเพราะตอนนี้เขาไปบ่ได้แล้ว
เขาไปญี่ปุ่นมาได้แล้ว
โควิด เขาส่งออก้บ่ได้นี่
โอ บ่
แมนเพราะว่า
เรียบร้อยเลยเนาะ คันบ่มีร้านนี้นี่จบเลยบ่
แมนครับ
โชคดีครับยังมีเหลืออยู่ไม่งั้นนี่ต้องรอเนาะ
เสียงตรง
ครับ
อันสุดท้ายแล้ว
ไม่งั้นก็ไปหาที่เมืองน่าจะมีอยู่ครับ นี่ก็ อันตรายครับบ่อดินทรายไม่ว่าแต่บ่อดินทรายบ่อดินเหนียวนะครับถ้ากระชากแล้วก็ อาจจะมีสิทธิ์แตกหมดได้ครับ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ แซมวิ่งนี่ จอมกินเพลาข้างเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่งวดนี้นี่กิน เฟืองท้ายเลยครับ เพลาข้างไม่ขาดครับแต่เฟืองท้ายแตกหมดเลย แต่แบบใจนี้ ถ้าเราเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่ได้หรอก เพราะว่ามัน
เฮ้ยแบบ
มันแตกเออมันหมดทุกอย่างแล้ว
ดอกชอบเลย
ช่วยกันหน่อยกันหน่อยโอ้ตกใจแบบ คุณปูก็เรียบร้อยแล้วครับนี่เอามาซ่อมสองสามวันแล้ว พอดีปั๊มน้ำรั่วครับ แรงกว่าเก่าไหมช่างชิด
ไปรอแล้วครับ
โอ้ ช่างชิดบอกว่ายังไม่ได้ลองครับ ฮะ ใช่ไหม โอ้เปลี่ยนใหม่เลยตัวนี้ โอ้สุดยอดครับ สตาร์ทได้ป่ะ สตาร์ทลองเลย
น้องเอ้ย
อ๋อ นี่ครับเรียบร้อย ระบบเบรก ก็ทำครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้เป็นอะไรโอ้เสียแป้นสวัสดีครับเสียแป้น
สวัสดีครับ
นี่ครับเสียแป้นครับ อยู่กับช่างบ๊อบครับ โอ้เปลี่ยนปั๊มดำใหม่ครับนี่ อุ้ยเตี้ยเมียนเดิมโยโย่
เล่นเลย
ฮะ
เอ้ยคือคักเออ
นะ
ใช่กันเลย
นี่ครับ เปลี่ยนปั๊มใหม่ปั๊มเวียบะแปลงทำไมบ่
เพลงทำไม
อาจารย์เวียเนี่ยไปย่างบ่ เริ่มรู้เลยบ่ ฮะ
รู้
เรียมัดกลางบ่
อ่า
โอ้นี่ครับปั๊มเก่าครับ บ่มีแห้งบ่มีแห้ง เปลี่ยนลูกใหม่เลย ซื้อมาเท่าไหร่ครับลูกใหม่ ของใหม่เลยบ่เสีย
คงไม่
ของใหม่เลย ซื้อมาลูกเท่าไหร่ครับ
อีโอเค
ฮะ
เดี๋ยวมันออกมาหมดเลย
อ๋อ ตำจริงเราไม่น่าจะประมาณห้าพันห้านะ ลูกใหม่ลูกใหม่ ส่วนนี้ก็โอ้ล้างเรียบร้อยแล้วครับเตรียมเอามาซุกใส่เลย ประกอบ แซมวิ่งครับ แซมวิ่งแซมวิ่งขาแรง โอ้คันนี้ครับ เอ้าแหนบ โอ้เป็น <laughs> นี่ครับแหนบครับ ใช้ระบบ ยางในครับ ใช้ไปก่อนเนาะเป็นเนาะยังไม่มีเวลาทำ เดี๋ยวหน้าฝนก็ได้จอดทำครับ ช่วงนี้ถ้า พอใช้งานได้ก็ใช้ไปก่อนนะครับ มีโอกาสหน้าฝนก็จอดทำครับ คันนี้นี่เป็นเครื่องร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ หก บี จี หนึ่ง เกียร์นี่เป็นเกียร์ล็อกเสื้อลายครับ คันนี้นี่ โอ้นานมากเลยครับตั้งแต่ผมขับรถดำยังไม่เป็นเลยคันนี้ <laughs> เสียแป้นซื้อมาตั้งแต่ โอ้หลายปีเนาะ เป็นสิบปีเลย ประมาณสิบปีนั่นแหละ รุ่นบุกเบิกของอำเภอบ้านกรวดนะครับคันนี้ ทำเงินมหาศาลเลยครับคันนี้ วิ่งตั้งแต่สมัย บ่อดินนี่ไม่ต้องซื้อนะครับ ให้ฟรีๆเลย ค่าไก่ต้มให้กินอีกเจ้าของบ่อ แต่ยังเป็นลมดูดนะครับนี่ เป็นหัวสปริงนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับเตรียมยกครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็
โอ้ ลืมครับขอโทษ
ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ <laughs>